พี่อยากเห็นช่อง TikTok น้องอ่ะ
ถ้าพี่พาผมชนะ victory ตอนนี้เดี๋ยวผมไม่ช่อง TikTok
ได้น้อง
โอเคครับแล้ว
เฮ้ย
Choose your lane.
ผมขอเล่นผมขอลองเล่น carry ได้ไหมครับพี่ผมอยากเล่นสลิม
เกน้อง
เว้ยขอบคุณครับพี่ใจดี
เฮ้ย น้องจะรีวิว skin เหรอน้อง
พี่ ทำไมพี่ชายใจดีจังเลยครับ
ต้องคอยซิวอะไร
ถึงตาคุณแบนแล้ว
แก๊กแล้วกัน
จัดเลยบ่ เอ้า
เอ้า
ผมกดผิด
แม่น จะแบนแก๊กทำไม
ผมกดผิด
ไม่เป็นไรหรอก
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ไรเด้อ
ผมขอโทษ
เล่นตัวอะไรดีวะ
น้อง
ครับ
ถ้าชนะตอนนี้น้องจะให้ช่อง TikTok พี่ไหมนี่พี่อยากกินหน้าน้อง
ได้ครับผมเดี๋ยวผมให้เลยพี่เลิฟถ้าพี่ให้ผมเป็น MVP อ่ะ
โอ้น้องก็ออกล้างก่อน
ให้ผมออกล้างทำไมอ่ะ
พ่อออกล้างหน่อยพูดผิดน้อง
แต่ว่าช่วงผมเพิ่งครบ 1,500 คนเดี๋ยวพี่จะเข้ามาเป็นคนที่ 1,559 ของผม
ใช่เหรอ
ใช่ เดี๋ยวพี่เตรียมซื้อหวยเลย เลขนี้อันนี้พี่ชายชื่ออะไรหรอครับ
ชื่อเก่งครับ
โอ้งั้นแล้วพี่เล่นเก่งมาชื่อป่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ครับ ผมมีแฟนครับ
ยอด
สองแล้ว
เฮ้ยพี่ชายมีแฟนด้วยเหรอโคตรจริง
ครับ
พ่อครับผมอยากมีแฟน
ชื่อว่ากิตป้าครับ
คนเดียวก็ปวดหัวแล้วนะ
พ่อทำให้ผมหน่อยดิ
นี่ก็เหมือนมีแฝดสี่แล้วเนี่ย
อ่ะ แม่ น้องว่าไง
ข้างหลังเห็นบอกเอนโซ
สวย
ช่วยพ่อด้วยลูกเอ้
เฮ้ยผมโดนดึ
ยเฮ้ยวิ่งออกมาไม่เป็นไรฮิวได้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 สู้มันสู้มันลูก
ง พ่อ
พ่อตอนนี้
ปล่อยให้มันลอยนวล
เนี่ย
มันมั่วแล้วมั่วแล้วมั่วแล้ว
พ่อมันยั่วยุอ่ะพี่สาวซุมเล่นไหมเดี๋ยวผมขอปั่นก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะเปิดเล่นกับคนดูตอนท้ายโอเคปะ
อายุเท่าไหร่เนี่ยน้อง
อายุเท่าไหร่พี่เขาถาม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เท่าไหร่ดีวะอะไรนะพ่อ
เดี๋ยวถามว่าอายุเท่าไหร่
อายุ7 ขวบครับแล้วพี่ชายอยู่ป.6 กี่ขวบ
อายุ12ครับ
โอ้ยพี่โตจัง
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เฮีย
ผมอยากโตเป็น
กำลังถูกส่งออกไป
แบบพี่
โอ้ พี่ตายว่ะ
สวยครับพ่อ พ่อครับมันอยู่ในพุ่มโอ้ยพ่อตาย
ถอย
รอดอยู่
มันดำพ่อ
ศัตรูป่าเราแล้ว
อยู่
พ่อผมจะตาย
พ่อรอดอยู่
น้องก่อนพ่อ
โอเค
ตอนนี้พ่อผมเป็นพ่อของพวกพี่ด้วยแล้ว
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
<laughs>
ตอนนี้พ่อมีลูกเยอะแล้ว
อืมไป
พ่อไข่ไปทั่วเนาะ
โอ้ย
เอามา
พ่อนอกใจแม่ผมเหรอ
แม่งบ่มีมาหน้าวะ หลังเขาวะ
ช่วยลูกสั่นละมาหิ้วเหือด้ก่อน
โอ ย
เนี่ยปาล์มเนี่ย สู้มัน
สู้อยู่
กูตาย
เคลียร์บนก่อนไปก่อนด้วย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
โอ้
ไหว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 
สวัสดีครับคุณโซฮี
เฮ้ยคลิปกลาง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 
โอ้ยชิบหายแล้วพ่อ
บ้านของเรา
คลิปกลางคลิปกลางกดตีคลิปกดตีคลิปกดตีคลิปก่อนกดตีคลิปก่อน
ผมติดกีบอยู่
ไม่มีใครตีเลย
เออ
ยังโดนไม่ว่า
เออ
ยังไง
ผมขอโทษครับพี่ชายครับพี่ชายจะให้ผมเล่นด้วยอีกเปล่า
ครับไอ้เกมเล่นดีกว่า ฮะ เล่นเล่นครับ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง น้องน้องถ้าพี่จะเลิกเล่นแล้วพี่ขอช่อง TikTok น้องได้ไหมเพื่อนพี่ขอ
ว้าวเราไม่จะเลิกเล่นตอนนี้แล้วเหรอ
ไม่พี่จะเล่นอีกอยู่เนี่ย
อ๋อเดี๋ยวผมขอเล่นอีกตาหนึ่งเดี๋ยวจบตานี้แล้วผมไม่ TikTok
ได้ครับ
เคลียร์ครับพ่อครับผมขอให้ TikTok พี่เขาได้เปล่า
ได้ลูกได้ได้ได้
เคลียร์ครับ
แล้วพ่ออายุเท่าไหร่เนี่ย
พ่ออายุลูกอายุเท่าไหร่แล้ว
เอา
โอ้สามียังลืมอยู่
กวนตีนขมับแม่ง
เออก็พ่อ30แล้วอะ
อ๋อ
พ่อ
ไม่ค่อยได้
ลืมพอดอายุ
30 ใช่เปล่า
สมองลึก
โอ้ปิดเทียมกันมาก่อนพี่
พ่
สมองเลอะเลือนเลย
อผมแก่แล้ว
ยุ่งหลายหรือวะ
เอออะไรของพ่อวะ อายุตัวเองยังลืมเดี๋ยวอีกหน่อยก็คงลืมลูกแล้ว
เลขสองเจ็ดสอง
เนี่ยไปหาพ่อใหม่เลยนะตายแล้ว
เออผมจะหาพ่อใหม่แล้ว
ไปเล่นแก๊กดิ
ได้
ใช่ทำไมแครี่อ๋ออยากเล่นแครี่ไหม
เดี๋ยวผมเล่นแก๊กให้พี่ผมขอแก๊กผมขอแก๊ก
ไป
เป็นฝ่าย
สวยว้าแล้วตอนนี้ผมจะเป็นแก๊กตัวตึง เขาจะรู้ป่าวะน้องๆเขาจะรู้ป่าวะ
เลยตำแหน่งอะไรวะเนี่ย
อันนี้ไอ้ที่นี้เป็นเด็กอายุประมาณป.6
เป็นเที่ยวดีกว่า
เขาน่าจะไม่รู้หรอกมั้งรู้ป่าวะ มาแล้ว
โอ้โห
สวยเอ้า สวยมาดิครับไอ้ช้าง
ดึงมาลูกดึงมา
เอามัน
เฮ้ย
เอามัน โอ้ช้างมันอัน
ตามอ่ะ
ตายมันจะตายอยู่
นี้ได้อะพ่อ
อะไรไม่เป็นไรลูก
มันล้างได้มันเอามาแก้นางผม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มาเด้
นี่นี่นี่ดักเลยดักเลยยกหนึ่งยกสอง
ผมดึงไม่พร้อมสวย
โอ้ย
โอ้ยแล้วพี่เดียวผมก็เดา
ว้าย
โอ้ยผมดึงไม่ถึงอ่ะ ผมมาช่วยแล้วผมไปแล้วตัวใครตัวมัน
อุ้ย พี่โดนแล้วน้อง
รอดอยู่ยังรอดอยู่
ผมที่ดึงไม่มีว่ะพี่ เฮ้ย ที่ล้างผมมาแล้ว
สวย
พี่อยู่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 ดิ อุ้ย
อยู่สวยอยู่ไม่มีใคร
ก่อนเธอก่อนไม่มีเลือดหรอ
ถอยถอยถอยครับเยอะเยอะเยอะ
ดึงได้อีกทีไหม
ดึงได้ป่ะผมดึงช้างมาอีกแล้วป่ะสวย
โอ้โคตรแม่นเลยน้อง
มันไงครับพี่
โคตรแม่นเลย
ไม่ต้องกรีดนะครับ
นี่นี่ดูนี่ดูช็อตนี้ดูช็อตนี้ลูก่
พี นาคอนมาข้างบน
ดูช็อตนี้
นาคอนมา
เอาเรื่องกันเลย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เป็นไงครับพี่ ผมเก่งไหมพี่
น้อง
ธรรมดาครับพี่
เดี๋ยวพี่ไปดูให้นะน้อง
แกตัวนี้สู้ตึงเปีย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ถ้าพี่อยากตึงเหมือนผม
ขนาดมีช้างนะเนี่ย
ถ้าพี่อยากดึงแม่นๆเหมือนผมพี่ก็ต้องไปที่เซเว่นนะครับไปซื้อโบโกโล
ดึงเหมือนจับวาง
ก็ไม่ได้จ่ายดีเนาะ
มันเป็นใจเองพี่ เป็นไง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 
เวอร์จัด
เป็นไง
ที่เป็น
เป็นเพราะโปโกโลหรือว่าเป็นเพราะโซ่ที่ดึง
เดียว
เป็นเพราะโปโกโลแล้วก็โซ่ครับอันนี้โซ่ตึงเปียะ อ้าว
อืม
อันนี้แบบว่าเขาเรียกว่าหลอกล่อ ให้มันได้ใจว่าผมไม่แม่น แล้วมันก็จะได้ประมาทครับพ่อ เฮ้ยผมดึงได้ผมดึงได้
เฮ้ย
สวยสวยสวยป้อมเลยป้อมเลยป้อมเลย
สวยสวยสวย เป็นไงพ่อ
เอามังกรครับมังกรเลยครับ
ตอนนี้มือผมมีแต่ช็อกโกแลตแล้วแม่ผมจะตีมันเนี่ย
โหดเกิน
อุ้ย
แปรงฟันด้วยนะลูก
พี่ต้องซื้อที่ไหน
เซเว่นเซเว่น
น่า
ถอยก่อน
ยอด
เฮ้ยอุ้ย
เฮ้ย
ตอนนี้เวอร์ไป เวอร์ไปลูก
โอ้โหแล้วบริงานผมชื่อเจลลี่
โอ้ยไอตัวแกลลี่มันยิงฟรี
An enemy has been defeated.
ไปน้อยก่อนน้อยก่อนครับ reset reset พ่อครับระวังมันเอา dark
ต้องระวังมันเอาแน่นอน มีคนโอ้เอา dark เอา dark เอา dark ลูกเอา dark
ไม่ผมเจ็บว่ะ อุ้ย
โดนล้าน กลับก่อนกลับ ก่อน
Your tower has been destroyed.
ต้องกลับด้วยระวังล่างเดี๋ยวจบตอนนี้เราก็จะเฉลยนะครับที่นี้เฉลยน้องๆแหลมช้างแหลม
อู้แรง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 
ถอย
แจ้กูโทรมากล่ะ
เอา
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
น้องเมื่อกี้ยายพี่โทรมาว่ะ
Your tower has been destroyed.
ทำแล้ว
Your tower has been destroyed.
สวย
An enemy has been defeated. An ally has been
เดี๋ยวดิ
พี่
defeated.
มังกรมังกร
Your tower has been destroyed.
เริ่มมากที่เป็นเริ่
เฮ้ยผมอุ้ยผมเกือบดึงได้
มแรงแล้วน้อง
ผมมันป่าโคตรเร็ว
ไปล่างระวังโอ้ย
อ่ะ
เฮ้ยมันดึงไม่โดน
โดนแล้วโดนแล้ว แฮร์รี่แหลมเจ็บนะเนอะเจ็บนะเนอะสวยลูก
สวย
ถูกโจมตี
ไอ้ป้อมล่างเราอะป้อมล่างเราต้องไปเคลียร์นะ
ตัวดึงผมไม่มี
ล้ามไปแล้วมันล้ามไปแล้ว เอามาก่อนได้ไหม เอามาก่อนได้ไหม
โอ้ยผมโดน
เอาดิเอาดิเอาดิ
ผมไปก่อนละโอ้แล้วแกยังไม่ตายเลยฮะดึงได้แต่คลิปเนี่ยดึงเขากลับมาเอ้าอะไร
มันไม่ถึงเลย
เรียกขนมช็อก
ครับเนี่ยเป็นไงพี่เพราะว่า
เขาถามว่าขนมช็อกโกแลตอะไรนะ
ขนมโปโกโลคันชกช็อกโกบอล
มอมอโร่เหรอบุหรี่
No.
ไม่ใช่โมโบโล
เหรอ
Nope.
โปโกโลครับโปโกโลโปโกโลครับ
Okay.
ไม่ใช่บุหรี่นะ
ปอปลาครับ
อ๋อ ปอลิโอ
ใช่ครับพี่เป็นไงล่ะเพราะว่าผมได้บัฟจากช็อกโกแลตโปโกโล
สวัสดีครับลูกบาสตีป้อม
เว้ยผมดึงผิด ผมก็เลย ไม่ตุยเลย
เนี่ยมังกรก็ได้ลูก
เดี๋ยวมา
เอามังกรหมดเวลาแล้ว
โอเคเคลียร์ล่างมาเว้นเหมือนกัน
ไปเคลียร์ล่างเปล่า
นี่น้อง
ช้างออกมาล้างแก๊สจริงปะเนี่ยช้างอะไรตายตั้งอ่ะ ว้า
Your team has destroyed a tower.
สว ย
Your team has destroyed a tower.
แก๊สตัวเปิด
มาดิ
สวย
คลิปล่างเราเข้าแล้วคลิปล่างเราเข้า
แต่มาเอาดักไหมน้อง
เออถอยไปเอาดักดีกว่าถอยไปดัก อ้าย
พี่คนดูว่า
แก๊กตึงจัด
ป่ะครับนี่เดี๋ยวผมให้พี่เขามาติดตามผมครับ พี่เขาบอกว่าจะมาติดตามผม วันนี้ผมอยากเป็นสตรีมเมอร์พ่อผมก็เลยช่างตั้งช่องให้ครับ
สร้างช่อง
เยี่ยมเลย
เดี๋ยวผมให้พี่เขามาติดตามผมครับแต่ถ้าพี่อยากตึงแบบผมพี่ก็ต้องกินโปโกโลครับโปโกโลสู้หลุดกินแล้วหยุดบวกเอ้ยกินแล้วพร้อมบวก
อยู่ที่ไหน
ไม่ใช่หยุดบวกโอ้ยผมกดผิด
Your team has destroyed a
สวย
อันนี้พูดไปด้วยเล่นไปด้วยไม่ได้
สวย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 
จบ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 
ยันบ่อยันบ่อวู้
สวย
เก่งมาก
ขอบคุณคอมมิตมาเทลโคตรโหดเลยเอ่ะ
อ้าวแล้วแก๊กไม่โหดเหรอพี่
สุดยอด แกกเด็กอ้วงของลูกบาส 55
เก่งมากครับ แก๊กเก่งมากครับ
พี่ช่องพี่ชื่ออะไร พี่แบบผมอีกตาหน่อยดิพี่ผมจะขึ้นคอมแล้วพี่ผมอยาก พี่ช่องชื่อพี่อะไร
แล้ว ผมชื่อ
ชื่อช่องพี่ชื่ออะไร
เดี๋ยวผมมาช่องให้ครับ
อ๋อ
อ้าว <laughs> ผมกดผิด
อีกเดียวจะคอนแล้วนั้น 55
ผมมากดผิด